ตุ๊กตา
เอา มา ไม่
อ่ะกูก่อนใช่ไหม
เออ
สีฟ้า
โอ้
กดแม่งดูใบเลยเฮีย
โหอีกแล้วเหรอ
เว้ย
อืม
อืม โอ้ยกูว่ากูรู้อยู่รู้ทาง <laughs>
เนาะ
เอาดีวะ
อืม กูว่าได้อันนี้แหละ
ถ้าพิมพ์มาเจ๊กมากูตอบเยาวราชกับจีเลยครับเนี่ย
จึ๊บจึ๊บ อื
อื
ม
ม
อืมเอาอะไรง่ายๆเอาอะไร
คนใบ้กู กูบอกเลย โอ้กูคิดคำใบ้ได้หมดแล้วเชื่อปะ
ตึม
เก่งเกินแล้วจะตอบได้ไหม
กูบอกกูบอกเลยกูบอกเลยตอนเนี้ย
อยู่ให้เอาแล้วเหรอ
เอาโจเอา
กูได้แล้ว
เอาคำยากไปก่อนเอาคำยากไปก่อนโจ
อุ้ยทำยากก่อนเลยวะ นักกวี
เยล
สุนทร่ภู่อยู่ไหนวะ <laughs> นักกวีอะ นักกวีเฮียสุนทรภู่คู่กวีคีฮอนด้าอะไรนะ ก่อนคู่วะคู่คู่พระราชา
มันมันต้องใช้อะไรนะกวีมันต้องใช้อะไรเล่น
ใช้กรอนดิ
เออใช้เป็นโน
เฮียโนเฮีย
เนี่ย
นักกวีต้องคู่กับโน้ตดิวะ ไอ
เอ้อ
อืม
เนี่ยกูคิดออกแล้วคำตอบกูว่า
นักกวีมันตอนมันจนนักกวีมันจน
มันใบ้ไปสองมึงจะกดอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยเผื่อโอ้ ไอ้กูอยู่พวกอยู่กับกูมันต้องไอ้นี่มัน
นักกวีอยู่ดูไบวะ
เออ
ต้องไอ้นี่
คนจีนนักวีเยอะด้วย
เออ
ก็ไปอยู่ดูไบป่ะวะ
ไปดูไบ
เฮีย
นักกวีอยู่ดูไบอะ นักกวีต้องเล่นให้ต้องเล่นให้พระราชาฟังเว้ย
อยู่ดูไบ รวยจ้า เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเออ
เอาเลย
กูเชื่องั้น ไอ้
ขอบใจ
ครับขอบคุณครับ
แตก
ขอบคุณครับ
ไอ้
เนี่ย
เฮ้ยเผื่อเผื่อแม่เราไม่เป็นไรโจเราเป็นคนชอบเผื่อแล้ว
เออ อะไรไม่ก็ได้ไม่ดำก็พอ
เราเผื่อแผ่
เดี๋ยวแล้ว
เออไม่ดำก็พอละ
มันมีคนคิดคำใบ้ให้กู
ไอ้เหี้ยเจ๊ก
คือ ยังไม่ได้ดูคำเลย
ไอ้เหี้ยเจ๊ก โน
มันมีคนคิดคำใบ้ให้กู
อันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วคำแม่งเชื่อมแล้วไม่อยู่ติดติดกันด้วยไอเวนเลย
โอ้เออ
ขอบคุณครับ
เริ่มเผื่อแผ่จริง
ขอบคุณครับใจดีจริงๆเลยขอบคุณครับ
ใจบุญ
เฮ้ย
ใจดีจริงๆคำใบ้กูด้วย
แม่งดันตรงเลยนะผมแม่งได้คู่กันแล้วแม่งก็ตรงเลยโคตรเวนเลย
ขอบคุณครับ
อะไรดีวะ
กดให้ไม่ให้กูอีกอืม ใจดียัง
ไอ้แกพิมพ์เลยฉันสากากล้อหลัง <laughs> ก็เสีย นำเลย
อืม
อืม
คนนี้ไม่คิดนานไม่คนเนี้ยไม่อยากกูคิดด้วยกับแม่งแม่งเลยว่ะ
เอ๊ะ ทำไมวะ
เอ้ยมึงเก่งเกินไป
อืมเอาอะไรดี อ่ะ
เอ
ไม่รู้ว่าคำเลยเอาคำง่ายๆแล้วกันนะเจ้า
๋
ยากเสร็จไปง่ายต่อเลย
คิดตั้งนานใบมาหนึ่ง
เฮีย เฮ้ยลืม เอา อ่ะ
น้ำวะ
ง่าย
อ่ะแล้วจริง หนึ่งจริง
The fuck
น้ำก็ต้องเหมือนเดิมปะวะ
เนี่ยวิตามินก็มีน้ำเหมือนสระก็น้ำ
กันเซียไง
เทียนก็น้ำ
แต่ฝนก็น้ำนะเว้ย
เออ
เออฝนก็น้ำ
เหมือนใบมาหนึ่งนะ โอ้
จะตอบถูก
ฝนก็น้ำนะเว้ย
เหมือนใบมาหนึ่งแต่มันบอกได้
ไม่ถึงกันไปที่สองวะ
เออ
โคตรโคตรตัวแปลก
โอ้ย โอ้ยพวกเนี้ยเอา
เอาอีก
โกงจริง
ตั้งแต่กูยังได้อยู่
เฮ้ยวิทยาศาสตร์วะ เออมันก็ได้แล้วอ่ะ
เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะไอ้น้องไม่ต้องคิดเยอะใช่ไหม
อะไรวะวิทยาศาสตร์เนี่ย
เนี่ย
อ้าวจบละ
ไอ้นี่ก็วิทยาศาสตร์นะดาราศาสตร์ไม่น่าเกี่ยววิตามินนะ
อะไรบ้าง กระต่ายว่าผ่ากระต่ายเปล่า ไอ้
จบแล้ว
กระต่ายเปล่ากระต่ายผ่ากระต่าย
ไม่เป็นไรครับ
เราเราก็น่าจะรู้แล้ว เดี๋ยวมาตัดช้อย
แล้วตัดมันเลยไม่แกแล้วกดก่อนมัน แล้วก็แล้วกดเขาตอบมันเราไปตัดเขาตอบมันเลยไง
อืม เอาอะไรดี ไอ้อะไร
ไม่เอาเหมือนตอนนั้นละ เฮีย เคยเฮียเลยตอนไหนโจไม่อยู่เว้ย แม่งใบแบบใบทีเดียวสามอันอะใส่ลูกน้ำไอสัตว์
โคตรเลย
เว้ย ไอ้เหี้ย
อืม
พี่ได้พี่ได้เล่นกี่โมงน้อง
เฮ้ย
จะตีหนึ่งครึ่งอะนะ
ใจเย็นดิ
เดี๋ยวไม่ได้คู่ออฟเลยเนี่ยเหลือเหลือคู่ออฟแล้วสลับกันนี่ ซื้อของนอนเลย
มันเลยเวลานอนเรามานานมากอะ
จริงตอนแรกก็ว่าจะนอนไม่ไม่เกินตีหนึ่งหรอก
ตีหนึ่งครึ่ง
มันนานพอยนี่อะไรสักชิ้น
คิดคิดนอนด้วย ไปเลยไงมาเลย
อ่าต่อไปต้องให้ไกลแล้วคอนเทนต์
มิสเตอร์คอนเทนต์ เอาเฮ้ยหลับยังวะ
มันหลับปะวะ
ไก่ ไก่อยู่กับเราหรือเปล่าไก่
หลับปะวะ
เฮ้ยของจากประเทศจีนเนี่ยปลอมหนี
เปล่า
จากประเทศจีน
เฮีย ปลอม
เฮ้ย
ของปลอมไง
เฮีย
เออ
เหี้ย
ของปลอมเออ
อะไรกันเนี่ย
ของกากอะดิของปลอม
เย้โล
ไม่ดู
เอ
เอาว่ะ
โคตร
อ
เอาว่ะ
เหยียด โคตรเหยียดเลย
ของปลอมของกาก
เป็นค
เว้ยตั้งแต่เลยนะตั้งแต่เจ๊กเลยนะ ตั้งแต่เจ๊กเลยนะ
เออเจ๊กนะห้าม on air นะเนี่ย
ำเออ
กูโดน
แต่ว่าซอด้วงมาจากจีนนะบอกว่าวะซอด้วงไม่มีแต่แต่คนจีนรวยนะเว้ยคนจีนรวยนะเว้ย
เรสิต เออเออ
ว่าเป็นคนจีนก็รวยนะ
ว่าใช่ ว่าใช่
แต่กูก่อนเก็บเก็บไปไว้เป็น Mister Content Mister เหยียด ที่มัน racist man ไอ้เหี้ยทั้ง
แต่ว่า
ใบใหม่มาเลย
เจ๊กทั้งทั้งปลอมทั้งกากถูกต้องเลย
อ๋อ เมื่อกี้ใบอะไรมานะเตียง
เตียงดูไบ
อ๋อ
รู้คนเล่นเขารู้กัน
อะไรมา
ไม่ไม่รู้
เอ้า
เอาข้อเก่าก่อน
เอฟเอ
What the fuck เอ
อ๋อไม่ใช่ เหรอ
What the fuck
วิ
อ
ทยาศาสตร์ไม่ใช่ไอน์สไตน์เหรอว่าแอปเปิลน่ะโคตรเด่นอ่ะ
ไอจะตายก็มาว่ะ
ไอน์สไตน์ไอน์สไตน์มันเกี่ยวอะไรกับแอปเปิลวะมิสเตอร์
ไม่
เอาเอฟนอน
ไอแซคนิ
วิทยาศาสตร์
ไง
วตัน
ไงข้อเก่าข้อเก่า
นอนใต้ต้นแอปเปิลไงเลยเกิดทฤษฎีไงน้อง
มิสเตอร์ไอแซคเว้ยไม่ใช่ไอน์สไตน์
เซอร์ไอน์สไตน์ไอแซคนิวตันเนี่ยรู้จักว่า
เออวิทยาศาสตร์ไปเลย
What the fuck ไอเวรเด้ย
ไปโยงข้อเก่าไง
เซอร์ไอน์สไตน์ไอแซคนิวตัน
ไอแซคนิวตัน
ชิบหายแล้ว
ก็คนละคนนี่หว่าลืมไปเลย
เกิด
เนี่ยแหละ
ขอจบแล้วอะไรวะเนี่ย
ความ ความรู้อะไรเรียนมาคืออาจารย์หมดแล้ว
แล้วบอกเรารู้แล้วมั่นใจเลย มันไปตอบฉีก เปิ้ลนี่ฮะ What the fuck ได้ตอบกี่โมงเนี่ย
เฮ้ย
อืมถ้าตัดนี้ไปก็ไอ้สองอันนี้ก็เออรู้ละคำตอบถ้างั้น รู้จริงแล้วเนี่ย
หวังว่า
เออหวังว่า
ถ้าตะกี้ออฟตอบถูกนี่ครั้งต่อไปนี่จบเลยนะโอเค
เฮ้ยสัตว์ตัวเล็กเหรอ
เสียดายจง
เชี่ยสัตว์ตัวเล็ก
ตัวเลือกตัวเลือกหน้าก็ติ๊กมาเลยติ๊กมาสามเลย
เอ้ย
ก็ต้องกระต่ายดิ หรือมันจะมาหรือมันจะมาหรือมันจะมาเหนือชั้นเนาะซอด้วง
คิดสามเลยเหรอ มันจะ มันจะโกงกันเลยครับมันต้องใบทีละค
ซอซอ ซอด้วง ซอด้วง
อ่าเสียคำก็ได้คำก็ได้
หรือมันจะมาซอด้วงมันจะเล่นคำว่ามีด้วงอยู่ข้างใน เชื่อแต่ซอด้วงอยากกดมากเลยว่ะ
แต่แกะก็ แกะไม่เด็กดีกว่า
แกะมันตัวใหญ่ดิ
เออเนาะ
ไอ้เชื่อแต่ซอด้วงมันน่ากดมากเลยนะเว้ยเห็นนะ
มีแต่กันเชียง
แล้วที่จริง
ำเอ้ยแก่ก็ตัวเล็กนะเว้ยแม่ค้าป่ะ
ปูด้วย
เฮ้ยเฮียเลย
ไม่ไม่เล็ก
ไอ้ไก่ไม่ไม่คำเกินเลยว่ะ เชื่อแต่ซอด้วงน่ากดว่ะสักทีเดียวลั่นสักที
อืม
เอ้ยแมวเดี๋ยวจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
อะไรวะ
เนี่ยนี่คือ
โอเค thank you
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสซอด้วง
เอาอีกโอกาส
ทำต้องเอาละสามเลยปะ
ไอ้มันมัน
กดสาม
อุ้ย
ยั่วมันยั่วเกินอะซอด้วงอะ ยั่ว
เอาเอาคำสุดท้ายไอ้คำสุดท้ายมาแล้วกดสามเลย
มันมัน มันไม่เชื่อมกันนะดิ
เฮ้ยไม่ต้องเชื่อมก็ได้เอาคำที่ไม่ได้ใบ้คำเดียวกันอ่ะเอามา
มันโกงอะมันโกงไม่ได้ต้องใบ
เอา เอาแค่หนึ่งก็ได้แค่หนึ่งก็ได้แล้วกันนะ
เอากดไม่ได้อะดิตะเกียโถ่เอ้ย
โอ้
อืม เอ้ย ตอบ น่าเสียดายจริงๆ
สัตว์
ต้องให้พี่ย้ำใช่ไหม
ยากว่ะ
แต่ล่อก็เป็นสัตว์นะเว้ย
มันก็ใช่เลือกเลยแล้วกัน
What the fuck
ขอบคุณเขา
What the fuck
ขอบคุณเขา ไกด์
เอ้า
เอา
โยนเกม
เอาตรงเลยเอาตรงเลย
ล่อคือตัวเชี่ยแล้วกูยังไม่รู้จักคำว่าล่อเลย
ล่อลาไงลามีลามีล่อมีแพ้มีขี้อะไรไว้ใกล้ๆกันอะลากับล่อคล้ายๆกัน
เออ ก็จริง กูยังไม่รู้จักล่อเลยแม่งไปโอ้จบแล้ว
โตฟอคนรักคนรักที่ดูไบอะดิ
ไอ้อัพ กูคิดคำไม่ได้หัวแล้วอ่ะแม่งเอ้ย ไอ้กูยังไม่รู้กูไม่รู้เขามาล่ออันนี้พลาด
รักกันที่ดูไบเออ
ตอน ไอ้เหี้ยออฟมาเฮ้ยกูก็ ตอนแรกกูจะเอาเขียนิว่าอะไรวะ
เก ด เกิด
กูเนี่ย